เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับสำหรับ สิบหก กันยายนนะครับ เลขแม่พันนะครับ ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด และ เจ็ดแปด แม่ตะเคียนให้โชคครับ ปริศนามีอยู่ว่าจิ้งจกหกหัว สี่ตัวขึ้นสูง หงส์สามตัวลงต่ำนะครับ ในปริศนาใบนี้ครับ แล้วก็จะมีชุดตัวเลขมาครับ เจ็ดหก เจ็ดสี่หก สองห้า สองสามห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้เป็นสูตรเด็ดครับ รอบที่แล้วให้ หกศูนย์หก และ เก้าสี่ นะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่านำมาฝากครับ รอบนี้ สิบหก กันยายนให้ สามเจ็ดแปด และ ศูนย์สอง มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ต่อไปเป็นผู้กอง อ่า สายผู้กอง รอบที่แล้วให้ หก กับ เก้า เหนือใต้ รอบนี้ สิบหก กันยายนนะครับ นำมาฝากครับ รอบนี้ให้ เจ็ด เหนือใต้ สาม สิบล่างครับ ก็จะมี เจ็ด มี แปด มี สอง และมี ห้า อาจารย์เต๋านะครับ ชุดใต้ล่างให้เด่นหนึ่งมา หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ และ สี่ศูนย์ หลวงพ่อปากแดงครับ เลขน้ำตาเทียนนะครับ สาม สี่ และ เจ็ด ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ห้าแปด แปดแปด ห้าเก้า แปดเก้า และ สองห้าแปด หลวงพ่อเหนือ แปด ครับ แปดหก แปดสี่ สามแปดหก ใต้ล่างให้ สอง สองสี่ สองห้า และ สองเก้า เซียมซีครับเหนือเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด ใต้ให้สี่กับห้า สี่แปด เก้าแปด สี่ห้า เก้าห้า สี่สอง เก้าสอง เลขพระอาจารย์ครับเหนือ ให้เด่นหกกับห้า หกสอง หกเก้า หกสี่ เจ็ดหกสอง ห้าหกเก้า แปดหกสี่ ชุดใต้ล่างจะเป็นห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า และห้าเจ็ด เลขน้ำตาเทียนครับเหนือสาม สี่ และเจ็ด สี่สาม เจ็ดสาม สามเก้า ตัวนี้จะเป็นเจ็ดเก้า ใต้ละอา และก็จะมีชุด สามตัวนะครับ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม ห้า แปด สี่ สาม พ่อกามาแรงครับเด่นสี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สาม เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ เก้า แม่กาให้ใต้ล่างเป็นสาม สามหก สามสอง สามศูนย์ สามแปด สามเก้า และสามเจ็ด เป็นตัวเน้นครับ เณรน้อยชี้โชคครับสามหนึ่ง สามห้า สามสาม ชี้ชัดจะเป็นสามเจ็ดอีกหนึ่งใบให้สองกับหกครับสองสาม สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า และหกหก อาจารย์บางใหญ่ครับสี่ แปด เจ็ด และสอง สองเก้า สี่เก้า แปดสาม ตัวเน้นจะเป็นเจ็ดสาม แม่นจริงครับ เด่นหนึ่งรองเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หกสาม หกสอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกสี่ และหกเก้า ตัวเด่นจะเป็นเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดและก็เด่นหกครับ สำหรับแม่นจริงปะทะ หวยหุ้นนะครับประมาณนี้ ใบนี้จะเป็นโชคสรุปนะครับในสามเหลี่ยมจะเป็นหนึ่ง สาม เด่นหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สาม เจ็ด สาม สอง สาม หก สี่ เจ็ด สี่ สอง และก็สี่ หก ผู้เฒ่าปะทะป้าแก่ให้เด่นสามกับสี่ครับ หมอคอมให้สี่กับเก้า เพชรน้ำงามให้ศูนย์ สอง และ สี่ เด่นหกกับสี่ หกสอง หกหนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่ง หกเจ็ด สี่เจ็ด หกสาม สี่สาม พรเทพปักหลักชุดรางวัล เหนือนะครับชุดเหนือจะเป็นสามห้า สามเก้า สี่สอง สี่หก เจ็ดเก้า สองหก เจ็ดห้า สี่เก้านะครับตัวนี้จะเป็นสามห้า สี่เก้าและเก้าสามห้า ท้ายสองตัวครับจะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ชุดเด่นจะเป็นหนึ่งหกชุดรองจะเป็นเจ็ดหนึ่ง ใบนี้นะครับมองอย่างเซียนให้หนึ่งกับสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม สี่ สาม เก้า สาม ห้า สาม หก สอง สี่ สอง เก้า สอง ห้า และก็สอง หก ต่อไปเป็นแนวทางของลับวงในครับให้ศูนย์กับเก้าให้เก้ากับศูนย์ เก้าศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า ตัวเน้นจะเป็นศูนย์ห้ากับเก้าห้าตัวรองจะเป็นศูนย์สาม เสือตกถังพลังเงินดีครับให้เจ็ดกับสามเหนือใต้ เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง แปดเจ็ด สามเจ็ด สามหก แปดสาม สามแปด เจ็ดสาม แปดหนึ่ง สามสี่ สี่แปด สองแปด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ